นี่แหละค่ะคือผลงานนะคะส่วนหนึ่งนะคะเป็นป้ายที่บอกสถานที่ตั้งรวมถึงข้อมูลของรถตู้ย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ จะมาถามน้องๆค่ะว่าเอ๊ะทำไมถึงมีโปรเจกต์นี้เกิดขึ้น แล้วโปรเจกต์นี้ได้ช่วยนะคะสำหรับผู้โดยสารรถตู้ย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิได้อย่างไรนะคะ ต้องขอต้อนรับนะคะน้องๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดี
ะ
ครับ
ค่ะ
โอ้โหนี่เขามีชื่อกลุ่มด้วย
นี่ เขาเป็นชื่อกลุ่มว่าอะไรครับ
ThaiVans ครับ
ไทยแวน
ไทยแวนซ่า
ครับผม
ไทยแวนเป็นหมายถึงว่าเด็กแว้น
ไม่ใช่ไม่ใช่แวน
ไม่ใช่ค่ะ
แวนเอาแวนรถตู้อ่า
แวน รถแวนอ่าคราวนี้ต้องก่อนอื่นให้แนะนำนิดหนึ่งเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่นั่งภูมิใจอยู่ที่บ้านอาเชิญ
ครับ อืม ครับ
ครับ
เลยค่ะ
ครับ ก็พวกเราขอเป็นทีม ThaiVans แล้วกันนะครับ
จ้า
อ่ะ
เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ สี่ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับสาขาวิชามีเดียอาร์ตครับ
อ่า โอเคชื่อเล่นละกันชื่อ
อืม
ครับชื่อภูมิครับ
อะไรครับ
อ่าภูมิ
ภูมิ
จุ๊บแจงค่ะ
จุ๊บแจง
แปมค่ะ
แปม
นับค่ะ
นับ
หมิวค่ะ
หมิว
แพรค่ะ
โอเคอ่ะคุณคุณภูมิแต่ละน้องแต่ละคนชื่ออะไรบ้าง
แพร ครับผม ครับผมน้องภูมิครับ
ครับ
แล้วก็ต่อไปจำไม่ได้ <laughs> จำได้คนเดียวชื่อเหมือนกัน
อ่ะเรามาคุยเข้าเรื่องกันดีกว่านะคะอยากจะรู้ที่มาที่ไปของโปรเจกต์นี้เราเรียกว่าอะไร
อ่ะ ครับผม อืม
ครับ ก็เอ่อมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยก็จะมีจะต้องทำโครงงานศึกษาก่อนจบอะครับ
จ้ะ
ครับ
อือฮึ
ซึ่งเราก็เลยมองเห็นประเด็นว่าเราจะเอาประเด็นไหนมาเล่นดีในการที่พัฒนาการศึกษาของเรา แล้วก็
ค่ะ
เอ่อในการช่วยเหลือสังคมไทยด้วยครับ เราก็เลยคิดว่า
อืม
เอาสิ่งที่เราเรียนมา สี่ ปีเนี่ยคือในเรื่องของการดีไซน์
ค่ะ
อืม
มาช่วยในการช่วยเหลือคนไทยในเรื่องของการหาจุดจอดรถตู้ดีกว่า
อืม อืม
น้องเรียนภาควิชาอะไรคะ
สาขาวิชามีเดียอาร์ตครับ
อืมมีเดียอาร์ต
มีเดียอาร์ต
ครับผม
ค่ะ
อืม
ก็คือว่านำนำศิลปะเนี่ยมา
เออทำให้ป้ายเนี่ยมันเห็นชัดหรือว่าเออมีอะไรที่มันเกี่ยวกับ
สร้างเสริมเออ
media ที่มันจะดึงดูดความสนใจคนถูกไหมครับแล้วก็เลยกลายอันนี้ก็เป็นเป็นโครงการ
อื มนะ
thesis ที่ทำ
ใช่ครับ
ทำส่งอาจารย์เห็นบอกว่ากำลังจะสอบแล้ว
ทำขึ้นทำส่งอาจารย์ เออ
ใช่ครับ
คราวนี้ขอขอคุยเรื่องเรื่องโปรเจกต์นี้นิดนึงดีมากเพราะว่ามีคนพูดถึงในในโลกออนไลน์แบบเยอะมากเพราะว่ามันได้ประโยชน์จริงๆเห็นบอกว่าที่เลือกโปรเจกต์นี้เพราะว่าประสบปัญหาด้วยตัวเอง
ครับ อืม ครับ
ด้วยนะครับ
อ่า
ใช่ค่ะ
ใครใครประสบปัญหาจ๊ะ
ก็
ก็
ส่วนใหญ่เลยครับ
อ๋อเหรอ
น้องภูมิ
ผมผมผมคนหนึ่งผมผมเป็น
อ่า
ภูมิทำไมอ่ะ
ผมก็คือเอ่อตอนอยู่โรงเรียนนะครับผมไปกลับโรงเรียนก็ขึ้นรถตู้ทุกวัน
ค่ะ
อืม
ก็ผมอยู่มมสี่มห้ามหกเนี่ยผมก็ขึ้นรถตู้ตรงเกาะเนี้ยประจำ
จ้ะ
อืม
พอขึ้นมาปีหนึ่งเพิ่งรู้ว่าเฮ้ยเราเดินอ้อมมาตั้งสามปีจริงๆมันมีเกาะตรงนี้ด้วย
อ๋
อ๋
แบบ
อ
อ
ใช่ก็คือแบบ
คือเป็นประสบการณ์ตรง
ใช่
ก็เลยคิดค้นว่าเออมันน่าจะทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มใช้รถตู้หรือว่า
เออไม่ต้องไปเดินอ้อมเหมือนภูมิ
ใช่ครับ
เออ
ตั้งสามปี
ใช่ครับ
เออก็ดีนะ
ใช่ไหมเห็นบอกว่านัดเพื่อนกันจะไปต่างจังหวัด
ครับ
ก็นัดกันผิดวิน
อ๋อ
ใช่บอกเพื่อน
หลง
เราเราไปเที่ยวกันนะเจอกันที่อนุสาวรีย์
อืม
จ้ะ
ตรงไหนขึ้นตรงไหนใช่ไหม
อืม เออแต่ทำไม
อ๋อ
ครับพี่
ทำไมไม่ไปทำแบบว่าอย่างอื่นบ้างอะอย่างเช่นแบบว่าเออรถรถเมล์อะไรอย่างเงี้ยรถเมล์
มีไหมมีความคิดไหม
มีไหม หรือรถเมล์มีคนทำแล้ว
หรือมีการต่อยอดไปจากนี้ไหมจ๊ะ
ก็ถ้าเกิดเป็นรถเมล์ตอนแรกเราก็คิดว่าจะทำค่ะ แต่ว่า
อืม
มีคนทำมาเยอะแล้ว เราก็เลยเลือกเป็นรถตู้ดีกว่าค่ะ
อ่า เออแต่ก็จริงนะ
อ๋อเพราะยังไม่มีใครทำ
อืม
ค่ะ
นะคราวนี้
ครับ
อธิบายนิดนึงว่าโปรเจกต์ของน้องเนี่ยช่วยผู้ที่ใช้บริการอย่างไรบ้าง
เออมีรูปแบบไหนบ้างนอกจากป้ายพวกนี้ที่วางตามเกาะต่างๆเนี่ยเออ
เออ มันคืออะไรมันคืออะไร
อ๋อคืออย่างแรกเลยก็คือจะมีป้ายสัญลักษณ์บอกทางค่ะ
นี่เหรอ
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ อันที่สองเป็นแอปพลิเคชัน ThaiVans ค่ะคือ
อือฮึ
อืม
ช่วยส่งเสริมในการนำทาง แล้วก็ใช้ในการหาจุดจอดรถตู้ได้อีกด้วย อาจจะไม่ได้อยู่ที่อนุ เราอาจจะอยู่บ้านแล้วก็หาได้ค่ะ
อ๋อคือคุณไม่จำเป็นต้องเดินมาดูป้ายอันนี้จริงๆหมาย
ใช่
ใช่ครับ
ถึงว่ามันมีแอปพลิเคชันในมือถือ
ใช่ค่ะ
แล้วใช้ได้กับทั้ง iPhone กับใช้ได้หมดเลยหรือเปล่า
แอน
Android อะไรอย่างนี้
ตอนนี้ก็อยู่ ตอนนี้จะทำ Android ค่ะ อยู่ในช่วงพัฒนาค่ะ
อ๋อโอเคแต่ว่าเดิมเนี่ยก็คือถ้าพูดถึง
อ๋อโอเค
iPhone เนี่ย
ครับ
ก็คือมีแล้ว
อืม
เราเราลองเราลองทำแล้วเป็นแอปพลิเคชัน
อืม
สำเร็จไหม
ตอนนี้อยู่ในขั้นพัฒนาอยู่ครับ
ขั้นพัฒนาอยู่
ตั้งพัฒนาอยู่อืม
คราวนี้ก็คือว่าอันเนี้ยเป็นเป็นเป็นเหมือนแบบแบบก่อน
อืม
ว่าถ้าเกิดนี้อันนี้คือในอนาคตถูกไหมจะเป็น
ครับ
ครับ
แอปพลิเคชันแบบนี้ว่า
ครับ
ใช่ค่ะ
เอ้ยถ้าเราจะไปสมมุติว่าศุกร์เสาร์ที่นี้เราอยากจะไปที่นี่ไปกาญจนบุรีเ
ครับ อืม อืม
ครับ
ฮ้ยเราต้องไปขึ้น พี่วินรถตู้ตรงเกาะไหนอ๋อ
คือข้อมูลข้อมูลที่ผู้ใช้เอ่อแอปพลิเคชันนี้จะได้มีอะไรบ้างอ่ะไหนลองบอก
ค่ะ
ครับก็
ค่ะ
คร่าวๆสิครับ
คืออย่างแรกเลยเราสามารถ search เอ่อสถานที่ปลายทางที่เราจะไปได้เลยครับ
ค่ะ
คือเส้นทางอ่ะถูกไหมครับ
ใช่เพราะว่าอย่างบางทีอย่างอนุสาวรีย์จะไปสถานที่บางอย่างเนี่ยเขาไม่มีชื่อปลายทางนะเขาเป็นชื่อชื่อชื่อแบบปลายสายเขาอะครับอย่างสมมติไปรามอินทราอย่างเงี้ย
อืม
อือฮะ
ครับ
เขาไม่เขียนอนุสาวรีย์รามอินทราเ
อืม
ค่ะ
ขาเขียนอนุสาวรีย์มีนบุรี
อ๋อ
ฮะ
ใช่คนเราก็ไม่รู้ว่ายังไงตัว
เออ เออ
ใช่
แอปพลิเคชันเนะครับก็จะส่งเสริมในตรงที่ว่าเรา search คำว่ารามอินทราเนี่ยเราจะเจอเลยว่าเราต้องขึ้นอนุสาวรีย์ที่
ค่ะ ไปสาย
อ๋
ใช
ไหน
่
อ
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างนอกจากนี้ก็นอกมีแอปพลิเคชันแล้วก็มี motion graphic ที่ช่วยประชาสัมพันธ์แล้วก็วิธีการใช้งานด้วยค่ะ
ให้ให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น
อืม
ใช่ค่ะ
อย่างวันนี้น้องๆ
ใช่
ส่วนหนึ่งเลยทำให้นุ้ยรู้ว่า อ๋อ ตรงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยเขามีแบ่งเป็นเกาะด้วย
อืม เออใช่ผมเองก็จริงๆก็ยังไม่ค่อยรู้ขนาดนั้นว่ามันมีหลายเกาะขนาดนี้
ใช่ ค่ะอืมคราวนี้พอพอเรารู้แล้วว่าเออแผนแผนผังว่าแบ่งเป็นเกาะแต่ละเกาะเนี่ยเขาจะมีการแบ่งเส้นทางไปยังไงบ้าง
อืม อืม
แล้วมีอีกอันนึงก็คือเป็นตารางของพี่รถตู้ด้วย
อ๋อ
ตรงนี้เราต้องมีการประสานงานหาข้อมูลเขายังไงบ้างคะอ่ะช่วยกันตอบ
ค่ะก็ตอนแรกเราก็ลงพื้นที่อะค่ะช่วยกันแบบสำรวจเก็บข้อมูลนะคะ
อืม
อือฮึ
ครับ
ค่ะเสร็จแล้วก็มาแบ่งเหมือนแบบช่วยกันแบบคิดกันนะคะว่าแบบว่าอย่างจุดนี้นี่คือแบบว่ามีอะไรบ้างอะไรบ้างเงี้ย
อืม
อ๋อแล้วก็ทำเป็นข้อมูลเอา
ค่ะ
อ่า
ไว้
ใช่
จริงๆป้ายเนี้ยเป็นโปรเจกต์ที่เราไปขอความอนุเคราะห์จากทางกทมถูกไหมที่จะขอวางป้ายเ
ค่ะ
ใช่
ใช่ครับ
ห็นบอกว่ามีระยะเวลาด้วยกี่เป็นกี่อาทิตย์แล้วครับ
ค่ะ ก็คือหนูติดตั้งตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ค่ะ เพื่อ
อืม
เดือนไหนคะเดือนไหน
เก็บผลเดือนเดือนนี้
เดือนเดือนนี้ครับ
เดือนนี้สิบเก้า
ค่ะเดือน ค่ะ จนถึงประมาณวันที่ สี่ ค่ะ
เห็นว่าได้รับการยืดเวลาอีกด้วยจากเดิม
ใช่ตอน
ใช่ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งตอนนี้เป็นสองอาทิตย์แล้วถูกไหม
ใช
ค่ะ
แล้วก็เห็นว่ามีการตอบรับดีมากมีการแชร์กันในโซเชียล
่ โอ้โฮดี
เออ
มีเดีย
มากครับเหนือความ
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
เออ
คาดหมายมากเลยครับ
อืม
ครับ
ตอนแรกก็คือเราเราเราตั้ง เราตั้งป้ายเนี่ยเพื่อที่จะเก็บผลตอบรับว่า
ครับ
เออเห็น
เอ่อดีไซน์ของเราช่วยใครได้บ้างไหมมันสวยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อือฮึ
ช่วยเอ่อสามารถนำทางได้จริงไหมแต่
ค่ะ
อืม
ปรากฏว่ามีคนไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือชาวไทยนะครับ เข้ามาเอ่อแชร์แล้วก็แบบกดไลค์เพจของเรานะครับแบบ
อืม ครับ
ตกใจมากเหมือนกันเหนือความคาดหมายครับ ก็ดีใจมากๆเป็นกำลังใจที่ดี
อืม
อ๋อเพราะว่าไม่ใช่ช่วยแค่คนไทย
มากๆเลยครับ
จริงนะ
ชาวต่างชาติเขาก็มาขึ้นพี่วิน
ใช่ครับ
ถูก
รถตู้เราเหมือนกันเหรอ
ใช่
เพราะว่ามันจะมี
ใช่
บางบาง
คนต่างชาติที่เขาไม่ได้ขึ้นแท็กซี่อย่างเดียว
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ใช่ค่ะ
เขาจะมีคนต่างชาติที่เขาอยากจะขึ้นรถตู้เพื่อประหยัด budget ของเขาถูกไหมพวก backpacker ต่างๆ
ใช่
เออ
อ๋อแล้วก็คือตอนนี้ก็คือเห็นบอกว่ามีการยืดอายุให้ให้ตั้งป้ายนี้
อืม เป็นสองอาทิตย์
ใช่ครับ
เออแล้วมี
ก็
จริงๆน่าจะตั้งตั้งตั้งไปเรื่อยๆนะ
แล้วจะอืม อืมมีมีการขยายไหม
ไม่รู้จะเก็บไปทำไมนะ เออ
มีการขยายพื้นที่หรือว่าจะมีการขยายให้โครงการนี้เนี่ยเป็นจริงเป็นจังในอนาคตมากขึ้นไหมคะยังไงบ้าง
อืม
โครงการเราก็คือศึกษาจุดให้บริการรถตู้โดยสารบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าสมมติว่ามีรุ่นน้องหรือว่าเพื่อนที่มหาลัยเนี่ยสนใจที่จะอยากสานต่อโครงการเราเราก็
อืม
ค่ะ
ยินดีที่จะให้ข้อมูลแล้วก็แนะนำเ
อืม
อือฮึ
พื่อเป็นพื้นฐานในการศึกษาต่อค่ะ
คราวนี้พอเราเริ่มทำแล้วอะไรที่เป็นจุดเด่นของเราและอะไรที่เราคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะพัฒนาไปได้อีก
อืม เออ
อืมอย่าง
อืม
พูดดัง
ถ้าเกิดพัฒนาได้อีกก็คือเราทำเพื่ออาจจะเอาไป develop ใช้กับระบบขนส่งอื่นนะคะ
ๆ
อือฮึ
เพื่อบอกทางอย่างเช่นรถไฟหรือรถตู้ถ้าเกิด
อืม อืมอืม
มีนักศึกษารุ่นน้องสนใจเอาไป
ครับ
ค่ะ
พัฒนาต่อได้ค่ะ
ก็คือเอาไปใช้ได้ทั้งกับรถ นอกจากรถรถรถตู้แล้วก็เป็นรถไฟอ่า
การระบบการขนส่งมวลชนได้หมดเลย
ทั้ง บี ทีอง บี ที เอส แต่ผมว่าก็นำมาใช้ได้หมดนะจริง
ครับค่ะ
ๆ แล้วเออ
แล้วเหมือนเป็นโครงการที่แบบรวบรวมข้อมูลเอาไว้เพื่อที่จะเอาไปทำต่อได้
อืม
ดีจังเลยแล้วมีผู้ใหญ่เห็นประโยชน์ตรงนี้ไหม
เออนั่นน่ะสิมีใครมาสนับสนุนหรือยัง
แล้วจะแบบขยาย
ตอนนี้ก็ขอบ
ให้เป็นจริงมากขึ้นมีไหมคะ
ก็ขอบคุณมหาวิทยาลัยมากเลยครับ
ครับ
อือฮึ
ก็ที่
แล้ว
ที่ช่วยดันโปรเจกต์นี้ขึ้นมาให้สำเร็จ
ใช่ค่ะแล้วก็ขอบคุณสำนักงานจราจรขนส่งที่อนุเคราะห์ให้เราตั้งป้ายด้วยค่ะ
อ่ะ เห็นว่าจะมีการพัฒนาระบบ Android ด้วยใช่ไหมครับ เร็วๆนี้
ในเรื่องนี้ครับ
อ่าแล้วคือใครถ้าคนสนใจเนี่ยจะสามารถเข้าไปหาข้อมูลได้ที่ไหนบ้าง
เออติดตามได้ยังไงบ้าง
อืม
เอ่อที่แฟนเพจ facebook dot com slash thaivans ครับผม thaivansth ครับ
อ่ะตามที่ขึ้นข้างล่างนี้ นะครับผมตามที่ขึ้นข้างล่างนี้เลยนะครับ อ่า
อ่าเข้าไปดูได้นะเข้าไปกดไลค์กันได้เพราะว่าตีสิทธิ์นี้กำลังจะสอบในวัน
ครับผม อืม วัน
วันพุธ
วันพุธนี้ค่ะ
วันพุธนี้
วันพุธนี
ค่ะ
โอ้อีกสอ้งวันก็ขอให้ได้เอกันทุกคนแล้วกัน
อ่า ใช่
ครับสาธุ
อ่า
นะเพราะเกิด
ครับ
ครับผม
ประโยชน์จริง
ขอบคุณมากครับ
จริงๆ
ๆนะได้ช่วยสำหรับผู้ที่จะโดยสารรถตู้จริง
นะครับ ครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของเด็กไทยจริงๆนะครับผมกับการสร้างสรรค์สิ่งดีๆนะครับให้กับคนไทยและรวมถึงชาวต่างชาติด้วยนะครับ
ๆค่ะ เก่งมาก
ก็ขอปรบมือให้แล้วกันนะครับอ่า
นะคะเอาวันนี้ขอบคุณน้องๆ
ค่ะ
ขอบคุณน้องๆทุกคนนะ
ด้วยนะค
ค่ะค่ะ
ครับ
ะ
ครับผมช่วงหน้าครับคุณนุ้ย
อ่าเดี๋ยวตอนนี้ พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามีเรื่องราวดีๆรอคุณผู้ชมอยู่แน่นอนค่ะ
ครับ